ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าใบน้ำมูมูนะครับ วันนี้ก็ <coughs> เป็นค่ำคืนวันเสาร์นะครับ ที่ 15 มีนาคม 68 เวลาตอนนี้ 6:43 น.นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตในเรื่องของราคาต่อรองล่าสุดนะครับ รวมถึงเปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดนะครับใน ตลาดลูกหนังนะค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ไม่ได้ทำตารางสรุปมาให้ เพราะว่า กลับมามันก็ไม่ทันนะครับแต่เดี๋ยวเราเอา <coughs> ภาพรวมไปนะครับ เราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ท็อฟฟี่สีน้ำเงินวันนี้จะเปิดกูดิสันพาร์คนะครับ รับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนาะ ก็เอเวอร์ตันเป็นต่อที่หน้าปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่เอเวอร์ตัน 53 อยู่ เวสต์แฮม 47 นะครับ <coughs> เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ จะบุกไปต่ออิปสวิชทาวน์นะครับ ถึงบ้านเลยนะครับ ครึ่งลูกเลยด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่หน้าปอนะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นักลงทุนตอนนี้อยู่ฟอเรสต์ทีมเยือนเนี่ย 65% อยู่อิปสวิชเจ้าบ้าน 35% นะครับ สโลแกนของอิปสวิชเนี่ย เล่นดียังไงก็แพ้ทุกทีนะครับ ดูว่าวันนี้ จะแก้อาถรรพ์ได้ไหม เพราะว่าฟอเรสต์เนี่ย เห็นมาเงียบๆ มานิ่งๆ แต่แกก็ชนะได้เรื่อยๆอ่ะนะ คู่ถัดมาเป็นเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ วันนี้ต้องบอกว่ากระแสค่อนข้างแรงมากนะครับ วันนี้ได้เปิดอาติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของเจ้านกนางนวลไบรตันนะครับ ราคาณตอนนี้แมนซิตี้เป็นต่อครึ่งควบลูก แล้วก็ เปอร์เซ็นต์เนี่ยทะลุทะลวงมากครับ อยู่ซิตี้ 80% อยู่ไบรตัน 20% นะครับ หมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สนะครับ จะบุกไปต่อบ๊วยอย่างนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมตันถึงเซนต์แมรี่นะครับ ก็วูฟเป็นต่อครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์อยู่วูฟตอนนี้ 58 อยู่เซาท์แฮมตัน 42 นะครับ แล้วก็บอร์นมัธนะครับ วันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ บอร์นมัธเป็นต่อครึ่งควบลูก เปอร์เซ็นต์อยู่บอร์นมัธเนี่ย 61 อยู่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย 39 ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างสุดๆนะครับในฤดูกาลนี้ทั้งบอร์นมัธแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดครับ ดูว่าวันนี้มาเจอกันเองเนี่ย ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ <coughs> ข้ามไปที่ลาลิก้าสเปนนะครับ เซลตาบิโกจะบุกไปต่อเรียวบายาโดลิดครึ่งควบลูกครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เซลตาบิโก 62 อยู่บายาโดลิดเจ้าบ้าน 38 เรียวมายอก้าเล่นในบ้านเป็นต่อเจ้านกแก้วเอสปันยอนครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่มายอก้าเจ้าบ้าน 60 อยู่เอสปันยอน 40 นะครับ ราชันชุดขาวเรียวมาดริดจะบุกไปต่อ เรือดำน้ำเบียริวถึงบ้านเลยครับ ปอปา แล้วก็เปอร์เซ็นต์อยู่เรียวมาดริดเนี่ย 71 อยู่เบียริว 9 กิโลนาเล่นในบ้านเป็นต่อไอ้ค้างคาวบาเลนเซียนะครับครึ่งลูกนะเปอร์เซ็นต์อยู่กิโลนา54 อยู่บาเลนเซีย 46 นะครับ ไปกันที่เกาโชซิลาอิตาลีนะครับมอนซาจะเตะกับปาม่าราคาเหม่อๆนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ปาม่าทีมเยือน 56 อยู่มอนซา 44 อูดิเนเซ่ครับวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อเวโรนาครึ่งควบลูกครับแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างแรงครับอยู่อูดิ 70 อยู่เวโรนา 30 ปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับวันนี้เล่นในซานซิโร่เป็นต่อโคโมผู้มาเยือนครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แรงมากทีเดียวเลย <laughs> อยู่มิลานเนี่ยสูงถึง 82 นะครับแล้วก็อยู่โคโมเพียง 18% นะครับ กระทิงหินโตริโนเปิดบ้านเป็นต่อเอมโปลีครึ่งลูกครับ เปอร์เซ็นต์อยู่โตริโน 67 อยู่เอมโปลี 33 นะครับ ไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เอาส์บวกเล่นในบ้านเป็นต่อหมาป่าโวฟบวกปอปาครับเปอร์เซ็นต์เยื้องไปทางทีมเยือนโวฟบวกนะครับ 54% อยู่เอาส์บวก 46% นะครับ ไมซ์เล่นในบ้านเป็นต่อไฟบวกครึ่งลูกวัดใจครับเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างสูสีนะครับ อยู่ไมซ์ 49 อยู่ไฟบวก 51 เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกครับจะบุกไปต่อยูเนียนเบอร์ลินลูกครึ่งนะครับ ก็กระแสอยู่ที่ไบเยิร์นมิวนิกเนี่ย 73% ครับอยู่ยูเนียนเบอร์ลิน 27% เจ้านกนางนวลเวเดอร์เบรเมนครับวันนี้เป็นต่อสิงห์หนุ่มบรูเซียมันเช่นกลัดบักปอปานะครับ แล้วก็กระแสไหลลองทีมเยือนกลัดบัก 63% นะครับ อยู่เจ้าบ้านเบรเมนเพียง 37% RB ไลป์ซิกจะลงเตะกับเสือเหลืองบูเซียดอร์ทมุนด์นะครับ <coughs> ราคาเหม่อๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับอยู่ไลป์ซิกเจ้าบ้าน 52 อยู่เสือเหลืองดอร์ทมุนด์ทีมเยือน 48% นะครับ <coughs> ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ลีวจะบุกไปต่อน้องครึ่งลูกนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ลีว 62 อยู่น้อง 38 AS โมนาโกจะบุกไปต่ออองเช่ลูกควบลูกครึ่งครับเปอร์เซ็นต์อยู่โมนาโก 51 อยู่อองเช่ 49 นะครับ <coughs> ล้องเล่นในบ้านเป็นต่อแลนซ์ปอปานะครับกระแสไหลลองไปที่แลนซ์ทีมเยือน 62% ล้องเจ้าบ้านเนี่ย 38% นะครับ ฮอลแลนด์เอเรดิวิซี่พรีเมียร์นะครับ อูเทชเล่นในบ้านเป็นต่อ NAC ไนเมเกนครึ่งลูกนะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์อยู่อูเทช 69 อยู่ไนเมเกน 31 สปาร์ตาลอตเทอร์ดัมนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อ PEC สวอลเล่นะครับครึ่งควบลูก เปอร์เซ็นต์อยู่สปาร์ตา66 อยู่สวอลเล่34นะครับ PSV ไอโอเฟนจะบุกไปต่อ RKC วายนะครับลูกครึ่งควบ2แล้วก็เปอร์เซ็นต์ยังอยู่ที่ PSV นะครับ 63% อยู่ที่ RKC วาย 37% ฮีเลนวีนนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเฮอร์เคิลอเมโลนะครับครึ่งควบลูก เปอร์เซ็นต์อยู่ที่เฮเลวีนเนี่ย59อยู่เฮอร์เคิลเนี่ย41นะครับ <coughs> ลีกหลักก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวที่ทะลุไปจนถึง 80% ในลีกหลักเนี่ยก็จะปี แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เตะกับไบรตันเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ซิตี้เนี่ยสูง 80% แล้วก็ แรงๆมีคู่นี้ละมั้งแล้วก็มี 80% ก็คือคู่เอซีมิลานนะครับ <coughs> ก็เตะกับโคโม่นะครับมิลานเนี่ยสูงถึง 82% นะครับ ที่เหลือไม่น่าจะมีแล้วนะที่ทะลุทะลวงขนาดนี้นะครับ มี2คู่อะที่ดูเด่นๆขึ้นมานะกระแสแรงมากครับกระแสแรงเนี่ย ไม่ใช่ว่าไปตัวแรงนะ <laughs> อันนี้ เพื่อนๆที่ดูอยู่แรงคือน่ากลัวนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้ไปกันที่ลีกรองนะครับ The Championship อังกฤษครับ มิลวอลเล่นในบ้านเป็นต่อสโต๊กซิตี้ปอปา เปอร์เซ็นต์อยู่มิลวอลเจ้าบ้าน55อยู่สโต๊กทีมเยือน45ยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดวันนี้จะบุกไปต่อฐานเสือราชินีควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับ สูงถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังอยู่ที่ลีดส์66นะครับอยู่ที่ QPR เนี่ย34กุหลาบเพลิงแบ็กเบิร์นโรเวอร์วันนี้เปิดอีวูดพาร์ครับการเยือนของคาร์ดิฟซิตี้นะครับ แบ็กเบิร์นเป็นต่อครึ่งลูกวัดใจแล้วก็เปอร์เซ็นต์ตอนนี้แบ็กเบิร์น69นะครับ คาร์ดิฟ31ช้างกระทืบลงโคเวนที่วันนี้เล่นในบ้านนะครับเจอกับ แมวดำซันเดอร์แลนด์นะครับราคาเหม่อเหม่อ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่โคเวนที่ 55% อยู่ที่ซันเดอร์แลนด์ 45% นะครับ ลูตันนะครับวันนี้เล่นในบ้านเจอกับสิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์ครับราคาก็เหม่อเหม่อ แต่ว่ากระแสเนี่ยไปอยู่ที่มิดเดิลสเบอร์ทีมเยือนนะครับ 64% อยู่ที่ลูตันเพียง 36% นะครับ แตนอารวาสวัตฟอร์ดครับจะบุกไปต่อออกฟอร์ดยูไนเต็ดปอปานะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่วัตฟอร์ด 65 อยู่ ออกฟอร์ด 35 นะครับ พลีมัตเตะกับแกะเขาเหล็กดับบี้เคาน์ตี้ครับราคาเหมอเหมอ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่พลีมัต 44 อยู่ที่ดับบี้เคาน์ตี้ 56 นะครับ เปรสตันเล่นในบ้านนะครับเป็นต่อปอร์สมัตปอปานะครับเปอร์เซ็นต์หัวก้อย 50-50 เบิร์นลี่จะบุกไปต่อหงขาวสวอนซีปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่เบิร์นลี่ 58 อยู่สวอนซีเจ้าบ้าน 42 นะครับ เวสต์บอมบิดอัลเบียนครับเล่นในบ้านเป็นต่อฮันซิตี้ครึ่งลูกครับเปอร์เซ็นต์อยู่เวสต์บอมเนี่ย 66 แล้วก็อยู่ฮันซิตี้ทีมเยือน 34 นะครับ ในลีกเดอฝรั่งเศส 2 นะครับ <coughs> ปารีสจะบุกไปต่อลาวาวครึ่งลูกครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ปารีส 58% อยู่ที่ลาวาว 42% นะครับUSL ดันเคอร์วันนี้เตะกับเม็ดราคาเหมอเหมอนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์อยู่กับทีมเยือนเม็ด 58% อยู่ USL ดันเคอร์เจ้าบ้าน 42% ลอริยองเล่นในบ้านเป็นต่อบาสเตียครึ่งลูกนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ลอริยอง 67 อยู่บาสเตีย 33 นะครับ เกาโชซิลิบีอิตาลีนะครับสเปเซียจะบุกไปต่อเซเซนาปอปาครับเปอร์เซ็นต์อยู่เซเซนา55 อยู่สเปเซีย 45 ซัตซัวโลจะบุกไปต่อซิดาเตล่าครึ่งลูกครับเปอร์เซ็นต์อยู่ซัตซัวโล 65% อยู่ซิดาเตล่า 35% นะครับ โฟซิโนเน่เล่นในบ้านเป็นต่อเบรชชาปอปานะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่โฟซิโนเน่ 41 อยู่เบรชชา 59 ยูเว่ซาเบียเล่นในบ้านเป็นต่อโมเดนาปอปากระแสไปลองโมเดนา 60% นะครับ อยู่เจ้าวันยูเว่สตาเบียเนี่ย 40% ปิซ่าวันนี้เตะในบ้านเป็นต่อมันโตวาสูงถึง 1 ลูกนะครับแล้วก็ เปอร์เซ็นต์อยู่ปิซ่า 67% อยู่มันโตวา 33% บาลี่เตะในบ้านเป็นต่อซาแลดิตาน่าปอปานะครับแล้วก็ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่บาลี่ 55 อยู่ซาแลเนี่ย 45 นะครับ <coughs> เซกุนด้าสเปน 2 นะครับ เออีบาจะบุกไปต่อเลสซิ่งเดเฟลอปอปาครับเปอร์เซ็นต์อยู่เออีบา 52 อยู่ เดเฟลอ 48 นะครับ อัลบาเซเต้เล่นในบ้านเป็นต่อมาลาก้าครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์อยู่กับมาลาก้าทีมเยือนนะครับ 57% อยู่อัลบาเซเต้ 43% เบอร์กอสนะครับจะบุกไปต่อคาทาเกนาปอปา เปอร์เซ็นต์อยู่เบอร์กอส 53% อยู่คาทาเกนา 47% อัลเมเรียเล่นในบ้านเป็นต่อเรียวซาลาโกซาครึ่งควบลูกครับ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูสีครับอยู่ที่เจ้าบ้านอัลเมเรีย 49 อยู่ซาลาโกซาทีมเยือน 51% นะครับ คอร์โดบาเล่นในบ้านเป็นต่อสปอร์ติ้งกีคอนครึ่งลูกครับโอ้โหกระแสไหลลองไปที่สปอร์ติ้งกีคอนเนี่ย 62% อยู่คอร์โดบา 38% นะครับ ลีกา2เยอรมันนะครับ <coughs> ดุสเซนดอร์ฟเล่นในบ้านเป็นต่อจานเลเจนเบิร์กนะครับ1ลูกเปอร์เซ็นต์อยู่ดุสเซนดอร์ฟ69นะครับอยู่จานเลเจนเบิร์ก31เอเวอร์เบิร์กเล่นในบ้านเป็นต่อพูเมนมูนสเตอร์นะครับครึ่งควบลูกเปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านเอเวอร์เบิร์ก 70% อยู่พูเมนมูนสเตอร์ 30% พาเดอร์บอร์นเล่นในบ้านเป็นต่อไกเซอร์สเลาเทนครึ่งควบลูก เปอร์เซ็นต์พาเดอร์บอร์น53ไกเซอร์สเลาเทน47ปิดท้ายด้วยแพะบ้าโคโลนนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อดามสตัดครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่โคโลนเนี่ย 62% แล้วก็อยู่ที่ดามสตัด 38% นะครับ นี่ก็คืออัปเดตนะครับ ราคาต่อรองล่าสุดเปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดนะครับของ ลูกหนังค่ำคืนวันนี้นะครับ ทั้งลีกหลักลีกรองนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับที่ทำให้เพื่อนๆได้ มีข้อมูลในหัวนะครับ ก็ไปต่อยอดกันอีกทีนะครับยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่หน้าช่องมาสื่อสารกันได้ที่หน้าช่องนะครับส่วนท่านไหนต้องการสนับสนุนกันต้องการช่วยเหลือกันนะครับโดยผ่านการสมัครสมาชิกนะครับ ก็สามารถแอดมาได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดนะมูนะครับ TDETNAMOO นะครับ เนี่ยก็จะส่งข้อมูลแล้วก็ทัศนะต่างๆส่งตรงถึง LINE ส่วนตัวของท่านนะครับ ยังไงก็ ฝากช่วยเหลือกันด้วยนะครับก็โชคดีทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ